ต้อยเด็กหนุ่มที่เพิ่งเริ่มทำงานในรีสอร์ทใหม่ ต้องเผชิญกับบรรยากาศที่หนาวเย็นและเงียบอย่างผิดปกติ ความมืดและเงาดำที่ตามหลอกหลอนเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกกดดัน ค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่ในสวนหลังรีสอร์ท จนกระทั่งเขาค้นพบกับความลับที่ยังไม่จบสิ้น และเงามืดที่ยังคงเฝ้ารอการปลดปล่อย จะรับชมเรื่องราวของวันนี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ในค่ำคืนที่อากาศหนาวเย็นและหมอกคละคลุ้งจนแทบมองไม่เห็นทางเข้ารีสอร์ทใหม่ ต้อย เด็กหนุ่มที่เพิ่งเริ่มทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้ได้มาถึงเป็นครั้งแรก อากาศหนาวเย็นแทรกซึมผ่านผิวหนัง ราวกับจะกัดกินเขาให้สั่นสะท้าน เขารู้สึกตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความหวังว่าจะเริ่มต้นการทำงานที่นี่ได้อย่างดี แต่ทันทีที่ก้าวเข้ามาในพื้นที่ ต้อยกลับรู้สึกได้ถึงความเงียบที่ผิดปกติ บรรยากาศรอบตัวเหมือนถูกกดดัน ทุกอย่างรอบตัวหยุดเคลื่อนไหว ราวกับเวลาถูกหยุดชะงัก มีเพียงเสียงลมหายใจของเขาเองที่ดังสะท้อนในความมืดมิด ความหนาวเย็นเริ่มก่อตัวเป็นความกลัวที่แทรกซึมอยู่ในใจของเขา เงาดำจะหมอกหนาทำให้เขารู้สึกราวกับถูกเฝ้ามองอยู่จากที่ไหนสักแห่ง ต้อยได้รับกุญแจจากพนักงานหน้าล็อบบี้ที่ท่าทางไม่ยิ้มแย้ม พนักงานคนนั้นเพียงชี้ไปทางที่ห้องพักโดยไม่พูดอะไร ต้อยเดินตามหาทางที่ได้รับคำแนะนำมา มันเป็นเส้นทางที่ลึกเข้าไปในป่าเล็กๆ ด้านหลังรีสอร์ท บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบที่เหมือนจะคอยบีบหัวใจของเขา ทางเดินที่มืดมิดและเงียบทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกนำไปสู่ที่ที่ไม่มีใครรู้จัก เงาไม้ที่เรียงรายสองข้างทางดูเหมือนจะขยับได้เล็กน้อยเมื่อเขาเดินผ่าน ราวกับว่ามีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ในความมืด สายลมเย็นที่พัดผ่านทำให้เขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆที่แตะที่ต้นคอของเขา ทุกย่างก้าวนั้นเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความรู้สึกอึดอัดที่ยากจะอธิบายได้ เขาเข้ามาถึงห้องพัก ซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าที่ดูมีเสน่ห์แบบดั้งเดิม แต่ก็มีความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะบรรยาย มันเป็นความรู้สึกหนักอึ้งที่แทรกซึมอยู่ในทุกซอกทุกมุมของห้อง ความเงียบของป่ารอบๆ เหมือนจะซ่อนเสียงกระซิบของวิญญาณที่ถูกลืมไว้ ผนังไม้เก่าที่ดูเหมือนจะเปราะบางนั้น ส่งเสียงกรอบแกรบเมื่อเขาเดินผ่าน เสียงนั้นดังก้องอยู่ในความเงียบ และทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคน หรือบางสิ่งกำลังจับตามองเขาอยู่ ความรู้สึกถูกจ้องมองนั้นทวีความรุนแรงขึ้นราวกับว่ามีดวงตาหลายคู่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด มองตามทุกการเคลื่อนไหวของเขา แม้จะไม่มีอะไรปรากฏให้เห็นตรงหน้า แต่ความรู้สึกที่เหมือนกำลังถูกกดดันนั้นทำให้หัวใจของต้อยเต้นรัว เขารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่ ความหนาวเย็นและความมืดมิด ผสมผสานกันจนกลายเป็นบรรยากาศที่น่าสะพรึงกลัว ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เฝ้ารอการกลับมาของเขา มันไม่ใช่การต้อนรับที่อบอุ่น แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่กับดักของสิ่งลี้ลับที่เขาไม่อาจหลีกหนีได้ คืนนั้นต้อยพยายามหลับตาและพักผ่อน แต่เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เขารู้สึกได้ถึงความเย็นวูบวาบที่แผ่ซ่านมาจากมุมห้อง ความเย็นนั้นแฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เหมือนกับความเย็นนั้นมีชีวิต มันไหลเวียนไปทั่วทั้งห้อง ราวกับเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวของเขา ต้อยลืมตาขึ้นและเห็นเงาดำที่ขยับเคลื่อนไหวช้าๆจากมุมห้อง เงานั้นไม่เพียงแต่มีรูปร่างคล้ายคน แต่กลับดูบิดเบี้ยวเหมือนกับร่างกายถูกยึดและหดตัวอย่างผิดปกติ มันไร้ซึ่งใบหน้าและเสียงใดๆ เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เตียงของเขา ราวกับว่ามันลื่นไหลไปในความมืดโดยไม่ต้องสัมผัสพื้น ต้อยรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าอากาศในห้องถูกบีบอัดจนเขาแทบหายใจไม่ออก ความรู้สึกเสียดแทงที่แผ่นหลังทำให้เขารู้สึกราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเขาจากด้านหลัง เสียงหัวใจของเขาดังสะท้อนในความเงียบ เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้าใกล้ราวกับต้องการกลืนกินเขาเข้าไป ความรู้สึกหวาดกลัวทวีความรุนแรงขึ้น จนแทบจะทำให้เขาขยับตัวไม่ได้ เงาดำนั้นดูเหมือนจะเติบโตและขยายตัว กลายเป็นเงามืดที่คลุมไปทั่วทั้งห้อง ราวกับความมืดนั้นต้องการจะครอบงำแทรกซึมทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ต้อยพยายามข่มใจไม่ให้กลัว แต่ยิ่งเงานั้นเข้ามาใกล้ ความรู้สึกเหมือนใจจะขาด ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ความหนาวเย็นที่ไหลเวียนอยู่ในห้องเหมือนจะเริ่มกลายเป็นแรงบีบดัน ที่กดดันทับลงบนร่างของเขา เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ไหล่ ราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นกดลงมาอย่างรุนแรง ร่างกายของเขาเริ่มสั่นสะท้าน และในขณะเดียวกัน เขารู้สึกราวกับว่าพื้นห้องกำลังเคลื่อนตัวเบาๆ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังคลานอยู่ใต้พื้น เงาดำนั้นหยุดชะงักในระยะที่ใกล้มากพอที่เขาจะสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่ออกมา ราวกับว่ามันกำลังพยายามสื่อสารบางอย่างกับเขา ต้อยรู้สึกได้ถึงเสียงในใจที่ดังก้องขึ้นมา เสียงที่บอกเขาให้ไปที่ห้องเก็บของด้านหลังของรีสอร์ท เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากภายในตัวของเขา แต่เหมือนกับมาจากรอบตัว เสียงกระซิบเยือกเย็นที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำตาม แม้จะกลัวจนแทบขยับตัวไม่ออก แต่ความอยากรู้ก็ทำให้ต้อยลุกขึ้นเดินไปยังห้องเก็บของตามเสียงในใจ ความมืดและความเงียบของทางเดินทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าสู่ความลี้ลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกย่างก้าวของเขาดูเหมือนจะถูกจับตามองจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด เขาเปิดประตูห้องนั้นและพบกล่องไม้เก่าๆที่ถูกทิ้งร้างไว้ กล่องนั้นดูเหมือนถูกฝุ่นจับมานาน แต่ทันทีที่ต้อยเปิดกล่องนั้น ลมหนาวที่พัดเข้ามาอย่างแรง ราวกับปลดปล่อยบางสิ่งที่ถูกกักขังมานาน ภายในกล่อง เขาพบภาพถ่ายและของใช้ส่วนตัวที่ดูเหมือนจะเป็นของใครบางคนที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน ภาพถ่ายเหล่านั้นมีรอยเปื้อนและฉีกขาดเล็กน้อย บ่งบอกถึงความเจ็บปวดและความทรมานที่เคยเกิดขึ้น ทุกสิ่งที่เขาพบเจอเหมือนกับเป็นชิ้นส่วนของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความลี้ลับที่ไม่อาจหาคำตอบได้ จู่ๆลมพัดแรงเข้ามาทางหน้าต่าง เปิดภาพถ่ายให้ปลิวออกมา ภาพถ่ายใบหนึ่งตกลงตรงหน้าของต้อย มันเป็นภาพถ่ายของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ในดวงตานั้นกลับแฝงไปด้วยความเศร้า รอยยิ้มนั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงหน้ากากที่ปกปิดบางสิ่งบางอย่างที่มืดมนและน่ากลัว ต้อยรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือเจ้าของเสียงที่พยายามติดต่อเขา หญิงสาวในภาพนั้นดูเหมือนจะถูกผูกมัดด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมานบางอย่าง ดวงตาของเธอเหมือนจะมองทะลุเข้ามาในจิตใจของเขา ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าความหนาวเย็นนั้นกำลังแทรกซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา เงามืดในภาพนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ ราวกับว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่รอบๆที่นี่ ความรู้สึกที่ว่าหญิงสาวในภาพต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเขากลับยิ่งชัดเจนขึ้น ราวกับว่ามันไม่ใช่เพียงการขอความช่วยเหลือธรรมดา แต่เป็นคำขอที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความอาฆาตที่ยังคงค้างคา ต้อยเดินตามความรู้สึกของตนเองไปยังสวนหลังรีสอร์ท เขาพบหลุมดินเล็กๆที่ดูเหมือนจะถูกขุดไว้บางส่วน กลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นบางอย่างที่ไม่คุ้นเคยแผ่ซ่านขึ้นมาในอากาศ มันเป็นกลิ่นที่เหมือนกับความเน่าเสียของบางสิ่งที่ถูกฝังไว้นาน ต้อยใช้มือขุดดินต่อ และในที่สุดเขาก็พบกับสร้อยคอเส้นหนึ่งที่ดูมีค่ามาก แต่สร้อยคอนั้นกลับมีคราบสนิมและร่องรอยที่ดูเหมือนผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน เมื่อเขาหยิบมันขึ้นมา ความเย็นที่แผ่ออกมาจากสร้อยคอนั้นเหมือนจะเยือกเย็นไปถึงกระดูก ทันใดนั้นเงาดำที่เขาเคยเห็นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้ดูน่ากลัวอีกต่อไป แต่กลับแผ่ความรู้สึกหนักอึ้งและกดดันออกมาแทน นั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ราวกับจะบีบคั้นอากาศรอบๆ จนตัวต้อยรู้สึกหายใจไม่ออก เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงดูดเข้าหาเงานั้นโดยไม่สามารถต้านทานได้ ราวกับว่ามันต้องการให้เขารับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงถูกฝังไว้กับสร้อยคอนี้ ความรู้สึกของความสิ้นหวังและความทรมานที่ยังไม่จบสิ้นนั้น ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้น ทำให้ต้อยรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในความมืดมิดที่ไม่มีทางออก เงานั้นค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่คลายลง แต่ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างยังไม่เสร็จสิ้น ยังคงค้างคาอยู่ในจิตใจของต้อย เช้าวันต่อมา ต้อยตัดสินใจไปแจ้งกับทางออฟฟิศเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่สวนหลังรีสอร์ท เสียงกระซิบที่แผ่วเบาจากคืนที่ผ่านมา ยังคงดังก้องอยู่ในหูของเขา ทางรีสอร์ทได้แจ้งกับกู้ภัยให้มาตรวจสอบ และไม่นานมากนัก พวกเขาก็ขุดพบกับกระดูกของมนุษย์ที่ถูกฝังไว้ในใต้ดิน กลิ่นอับและบรรยากาศที่หนักอึ้งยิ่งทำให้สถานที่นั้นดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น ขณะที่กระดูกเหล่านั้นถูกนำขึ้นมา ต้อยรู้สึกได้ถึงกระแสลมเย็นที่พัดผ่านไป พร้อมกับความรู้สึกที่วิญญาณที่เคยวนเวียนได้จากไปแล้ว แต่ทิ้งร่องรอยความเศร้าและความทุกข์ทรมานไว้ สายลมที่พัดผ่านทำให้บรรยากาศของรีสอร์ทที่เคยอึมครึมกลับดูสงบลงอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่าความมืดที่คอยครอบงำได้ถูกปลดปล่อยออกไป แต่ถึงแม้ทุกอย่างจะดูกลับคืนสู่ความสงบ ต้อยก็ไม่สามารถลบความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยกดทับหัวใจของเขาได้อย่างสมบูรณ์ เหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของความมืดนั้นยังคงทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใจของเขาตลอดไป